สวัสดีครับสวัสดีครับพี่วุฒิครับ ช่องสูงวัยต้องไปเที่ยวครับพี่วุฒิอยู่ที่อำเภอควนขนุนครับ อยู่ที่จังหวัดพัทลุงนะครับพี่วุฒิจะพาทุกคนครับ ไปดูบัวฮะบัวแดงที่ทะเลน้อยกันนะครับ การดูบัวครับต้องตื่นแต่เช้านะครับ ออกตั้งแต่ 5:45ครับ ฟ้ายังไม่สว่างครับ แต่ว่ากล้องของพี่วุฒิมันสดใสเหลือเกินถ่ายมันเหมือนว่ามันสว่างแล้วแต่จริงยังไม่ค่อยสว่างครับ มองข้างๆทางก็ยังไม่ค่อยเห็นนะครับ การดูบัวเราต้องเป็นคนขยันตื่นเช้านะครับ ตื่นเช้าๆครับ ตื่นสายแล้วบัวก็จะ หลบ โรยหมดนะครับ บัวฮะดูตั้งแต่เช้าครับตั้งแต่6 โมงเช้าตั้งแต่พระอาทิตย์เริ่มขึ้นฮะจนถึงแค่ประมาณสัก10 โมงครับ หลังจาก10 โมงไปแล้ว ก็บัวก็จะล้มฮะไม่ชูช่อนะครับ บัวสายครับบัว แดงครับ บัวที่เขาเอามาแกงกินนะครับ บัวสวยจริงๆครับพี่วุฒิก็นั่งเรือออกมาเรื่อยๆครับชิลๆครับที่ทะเลน้อยแห่งนี้นะครับ เรานั่งเรือตามยามเช้าเนี่ยอากาศมันเย็นสบายๆฟินๆครับ ออกมาช้าครับสายๆครับ ไปดูบัวครับ แดดจะร้อนมากๆเลยครับ ดูไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่นะครับ อันนี้คือหอชมครับหอชมของที่ทะเลน้อยแห่งนี้ครับขึ้นไปชมได้ครับ ชมนก ชมมองทัศนียภาพได้ 360 องศาออกไปเรื่อยครับ การท่องเที่ยวครับ ทุกคนต้องตื่นเช้าๆนะครับ เหมือนอย่างว่าไปตลาดครับต้องไปเช้าๆนะครับ ไปสายๆก็สิ่งของอาหารก็จะหมดนะครับ นี่คือบรรยากาศครับของทะเลน้อยยามเช้าครับ เรือก็จะพาครับนั่งเรือครับ นั่งเรือลำละ 550 บาทนะครับ นั่งฟินฟินฮะเห็นไหมสีทองจับขอบฟ้าครับ สีทองนี่สวยจริงๆยามเช้าแห่งนี้นะครับ อากาศก็ดีด้วยไม่ร้อนนะครับ นั่งมาเรื่อยฮะ เดี๋ยวพอดีเราวิ่งออกไปถึงกลางทะเลน้อยก็จะสว่างก็จะเห็นบัวบัวน้อยลอยชูช่อครับ รออารุณครับเหมือนกับก็ร้องเพลงกันนะครับ สวยสดงดงามแต่ตอนนี้เราชมบรรยากาศยามเช้าครับ ดูเมฆจับขอบฟ้าสีทองสวยจริงๆครับ เรือเราก็วิ่งออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆชิ
เดี๋ยวเวลามีบัวคุณไปนั่งตรงนู้นที่ถ่ายรูปฮะ
วๆครับ มานั่งชมบัวครับ ไม่ต้องนึกอะไรมากๆครับ นั่งมองทอดสายตาออกไปภายข้างหน้าครับ ดูไปเรื่อยฮะและแล้วครับนี่ฮะเราก็มาถึงครับแหล่งดูบัวครับ ที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทยครับ คือทะเลน้อยครับ อยู่ที่จังหวัดพัทลุงนะครับ นี่เรือก็ค่อยๆชะลอให้เราชมให้เรา
อันนี้ไม่ใช่บัวสายนะครับ
ซึมซับอยู่กับบัวแดงฮะสวยจริงๆ บัวหลากหลายฮะแล้วก็แน่นไปหมดเลยครับแล้วกว้างใหญ่มากๆที่นี่บัวแดงที่นี่จะใหญ่ฮะแล้วว่าเขาจะเป็นบึงทะเล กว้างมากๆทะเลน้อยนี่ไม่ใช่น้ำเค็มนะครับ เป็นน้ำจืดครับทีแรกพี่วุฒิก็เข้าใจว่าทะเลน้อยคือน้ำเค็มไม่ใช่นะครับ แต่ว่าเขาติดกับทะเลสาบสงขลาจริงๆแต่ว่ามันมีแผ่นดินพื้นดินกั้นอยู่ฮะไปนี่ไปไกลไกลมากๆฮะ ทางใต้เรียกทะเลน้อยครับถ้าเกิดไปทางภาคกลางก็จะเป็นที่ อะไรนะที่เขาเรียกว่าที่เขาไปดูนกอ่ะที่บึงบรเพชรลักษณะนี้ฮะเรียกบึงบรเพชรแล้วแต่ละที่เขาเรียกไม่ค่อยเหมือนกันคำว่าทะเลเราก็คิดว่าเป็นน้ำเค็มไม่ใช่ครับอันนี้เป็นน้ำจืดบางครั้งก็เป็นน้ำกร่อยๆซะหน่อยนะครับก็จะมีฮะมีแสมน้ำเนี่ยลอยเต็มไปหมดเลย บางที่ก็แน่นไปหมดเลยครับแต่เรือผ่านได้นะครับแต่ภายในที่ทะเลน้อยแห่งนี้ไม่มีผักตบชวาครับมีเหมือนกันมีทางออกไปข้างนอกๆแต่ด้านในนี้ไม่มีผักตบชวานะครับ มีแต่บัวบริเวณแห่งนี้จะหนาแน่นมากๆเลยแต่ถ้าเกิดเรานั่งเรือไปเรื่อยๆชิวๆไปเรื่อยๆครับไปถึงประมาณใกล้ๆสะพานเฉลิมพระเกียรติด้านนู้นนะจะไม่มีบัวครับถามคนเรือบอกว่าทำไมถึงไม่มีบัวหรือเขาบอกว่าควายน้ำกินหมดเลยครับบางโอกาสครับ หญ้ามันจมน้ำหมดใช่ไหมครับควายก็ต้องดำน้ำไปกินหญ้านะครับแล้วก็ไม่มีหญ้าบางทีหญ้ามันตายก็ต้องกินบัวนะฮะก็เลยย่านแถวสะพานก็เลยไม่ค่อยมีบัวใช่ไหมบัวสวยจริงๆครับชูช่อยามเช้าเนี่ยเรามาดูบัวตอนเช้าๆครับอากาศมันไม่ร้อนเนี่ยฟินฟินสบายสบายถ่ายรูปมาก็สวยครับถ่ายรูปมาก็เห็นสีทองจับขอบฟ้า รอบยามเช้าแห่งนี้ฮะพระอาทิตย์กำลังเริ่มขึ้นมามันจะเป็นสีทองโผล่ มาถ่ายรูปกับดอกบัวครับมันจะสวยจริงๆเลยหน้าก็ไม่เหลืองครับถ่ายออกมาแล้วมันจะดูละมุน หน้าก็ดูดีไปหมดเลยครับสวยครับสวยมากๆเลยครับมาสถานที่แห่งนี้ฮะพี่วุฒิมาเป็นครั้งที่2นะครับมาดูบัวครับที่นี่ฮะมาซึมซับครับบรรยากาศยามเช้านะครับตื่นเช้าๆครับตื่นเช้าๆจะได้มีโอกาสดีฝากคนอื่นนะครับก็จะได้รางวัลสำหรับคนตื่นเช้าก็คืออากาศดีวิวสวยธรรมชาติงามครับแล้วก็ถ่ายรูปออกมาได้ดีมากๆเลยครับเพราะว่า แสงมันได้ฮะถ้าเกิดว่าเรามาสมมุติเรามาสัก8 โมงไปแล้วเนี่ยแดดจะแรงมากๆฮะแล้วมันก็จะร้อนด้วย ถ่ายรูปออกมาก็ไม่สวยนะแต่ว่าเรามายามเช้าเนี่ยมันสวยจริงๆครับเนี่ยมาตอนที่พระอาทิตย์ยังไม่ เพิ่งเริ่มขึ้นมาฮะสีทองก็เลยขึ้นมาเนี่ยช่วงเวลาเนี่ยมันเป็นอากาศดีครับเป็นเวลาที่สำหรับที่นักดูบัวเขาจะมาดูบัวครับสวยจริงๆครับมาดูบัวที่นี่ฮะสุดยอดครับเยอะนะเยอะแล้วก็กว้างใหญ่ไพศาลมากๆเลยครับที่ทะเลน้อยแห่งนี้นะครับดูใช้เวลาดูก็ประมาณเข้าทั้ง ขับเรือนั่งเรือออกไปเนี่ยจนกระทั่งเข้ามาตก 2-3 ชั่วโมงนะครับ550 บาทนี่ไม่แพงนะครับนั่งได้6 คนสบายๆเรือก็ลำใหญ่ไม่อันตรายครับแล้วน้ำในบึงแห่งนี้ครับก็ไม่ลึกมากๆนะครับก็ประมาณอกบ้างไม่น่ากลัวครับมาแล้วครับมาเที่ยวกันที่ทะเลน้อยแห่งนี้นะครับแต่ว่าไม่ควรมานะครับคือเดือนพฤศจิกายนนะครับถามชาวเรือเขาบอกว่า ก็1 ปีก็มีประมาณสัก1 เดือนครับเพราะว่าช่วงเดือนพฤศจิกายนนะน้ำมันจะขึ้นสูงน้ำลึกครับบัวก็จะตายครับบัวมันจะตายขึ้นไม่ทันบัวตายก็เลย และฉะนั้นช่วงนั้นจะมีลมแรงด้วยใช่ไหมครับเหมือนอย่างเป็นช่วงหน้ามรสุมเขาเรื่องไงก็ไม่ทราบนะครับน้ำจะขึ้นมาสูงมากน้ำจะทะลักเข้ามาสูงครับบัวก็จะตายหมดนะครับเดือนพฤศจิกาไม่น่ามานะครับที่ทะเลน้อยแห่งนี้นะครับนี่คือบรรยากาศครับเรือเขาก็ขับมาเรื่อยๆขับช้าๆเขาขับช้าๆมาให้เราชม ความงามของบัวแดงแห่งนี้นะครับ บัวจะแน่นครับ แล้วก็บัวที่เป็นก้านใหญ่มากๆเลยครับ ภายในบึงบัวครับยามเช้านี้เราก็จะเห็นนกครับจะมีนกน้ำนานาชนิดครับ เดินอยู่บนใบบัว ย่องย่องย่องไปเรื่อยๆนั่นเห็นไหมเห็นข้างหน้าก็มีนกเนี่ยนกชื่ออะไรพี่วุฒิจำไม่ได้แล้วเขาบอกมาเหมือนกันนะเราจำไม่ได้ครับ ก็ไม่เป็นไรถ่ายมาให้ดูครับว่ายามเช้าก็มีนกนะครับ ยามเย็นนกจะเยอะมากๆเลยครับ อย่างที่เมื่อวานพี่วุฒิไปดูนกยามเย็นมาแล้วครับ นกเยอะแยะไปหมดเลยนานาชนิดครับ ยามเย็นดูนกจะมีมากกว่ายามเช้าครับ ยามเช้าก็มีเหมือนกันครับ แต่ก็ไม่มากเหมือนยามเย็น เพราะว่ายามเย็นเหมือนอย่างนกมันกลับรังเนี่ย มันก็มา อยู่บนต้นแสมน้ำเนี่ย มันก็หนาๆก็มาเดินย่องย่องมาจับกลุ่มกันเป็นฝูงเป็นฝูง สวยสดงดงามมากๆเลยครับ อันนี้คือยามเช้านะครับ พี่วุฒิก็มาดูบัวฮะมาดูให้ดูให้ถ่ายทุกคนเห็นครับ จะมีทั้งหมด 2 EP นะครับ เพราะว่าตรงนี้มันจะยาวสักนิดหนึ่ง EP ที่ 2 ก็จะเป็นดูบัวด้วยฮะ แล้วก็ดูควายน้ำที่บริเวณสะพานฮะสะพานที่เมื่อวานนู้นพี่วุฒิไปดูนกแล้วก็พาไปกินครับ เดี๋ยวเราจะย้อนกลับไปอีกคนนะครับ บรรยากาศเช้ากับเย็นแตกต่างกันยังไง ทุกคนดูในคลิปของพี่วุฒิก็จะรู้เองนะครับ ว่ามันสวยสดงดงามควรที่จะครั้งหนึ่งในชีวิต ก็มาที่ทะเล น้อยแห่งนี้นะครับ มาดูบัวด้วย มาดูนกด้วย มาดูควายน้ำด้วย มาดูวิถีชีวิตของคนย่านนี้ครับเขาทำประมงกันยังไงเขาลงลอบจับปลากันยังไงครับข้างในนี้เขาทำประมงด้วยนะครับ บางคนนี่ไม่ได้วิ่งเรือเขาก็เอาลอบมาลง ก็มีปลาขึ้นมาฮะบางคนก็มาซื้อปลาสดๆกันเลย เท่าที่เห็นก็เห็นมีปลานูปลานิลปลาน้ำจืดทั้งนั้นแหละครับ เยอะครับ เป็นอาชีพหนึ่งของอำเภอควนขนุนของชาวทะเลน้อยแห่งนี้นะครับ นอกจากขับเรือรับนักท่องเที่ยวแล้วก็อาชีพอีกอาชีพนึงคือการลงประมงครับประมงภายในทะเลน้อยแห่งนี้นะครับพี่วุฒิพาให้เป็น guideline ให้ทุกคนได้เห็นครับว่ามาทะเลน้อยแล้วมาดูอะไรบ้าง ยามเย็นดูอะไร ยามเช้าดูอะไร นี่คือ guideline นะครับ กดติดตามพี่วุฒิไว้นะครับ ช่องสูงวัยต้องไปเที่ยวครับพี่วุฒิจะเอาภาพดีๆเอาสิ่งดีๆมาฝากทุกคนครับ แล้วนี่ฮะเราเดินขับเรือมาเรื่อยๆครับ ชมเช้าๆเนี่ย บัวเยอะมากๆเลยเยอะจริงๆนะ ละลานตาครับ สีแดงออกชมพูเยอะแยะครับ ถ่ายรูปกันนะ บางทีเราชอบณจุดไหนเราก็บอกให้เรือครับ เข้าไปจอดเลย จอดนิ่งๆ แล้วก็ไปถ่ายรูปครับ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยพี่วุฒิก็เห็นครับมีเป็นกลุ่มๆเขาจะให้เรือจอดแล้วก็ทำการถ่ายรูปกันครับ สวยครับ สวยจริงๆเลยนะในกอบัวแห่งนี้นะสุดยอดครับ สุดยอด สุดยอดปลายกิ่งครับ ไม่มีที่ไหนครับที่จะมีบัวแดงเยอะเท่ากับที่ทะเลน้อยแห่งนี้นะครับ สุดยอดการดูบัวต้องยกให้ที่จังหวัดพัทลุงครับอำเภอควนขนุนครับ ทะเลน้อยแห่งนี้ครับ สุดยอดครับต้องบอกว่าสุดยอดยกให้2นิ้วเลยครับ เห็นไหมครับ บัวเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ย ไม่รู้จะพูดกันยังไงละลานตาไปหมดเลยครับ วันนี้ครับเช้านี้พี่วุฒิอยู่ที่ทะเลน้อยนะครับ เอาบัวสวยๆมาฝากครับ เดี๋ยวอีก EP หนึ่งนะครับ ก็จะเอาครับควายน้ำครับ จะเอาวิธีการดักปลาด้วยยอนะครับ ยอขนาดเล็กใต้สะพานเฉลิมพระเกียรติที่ว่ายาวประมาณ 7 กิโลครับเชื่อมระหว่างอำเภอระโนดกับอำเภอควนขนุนมาให้ทุกคนได้ดูนะครับ ทุกคนครับกดติดตามพี่วุฒิ